สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนาคราชสายมงคลคนเมืองช้างนาคราชเมืองสุรินทร์คนเก่าคนเดิมครับผมเว้าภาษาบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้นาคราชเมืองสุรินทร์หยิบเหรียญหลวงพ่อคูณมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม อีกเหรียญอีกรุ่นครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณที่สร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับ ก็พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ก็หลายปีเนาะครับเนาะสี่สิบกว่าปีแล้วเป็นเหรียญที่ ระลึก วางศิลาฤกษ์อุโบสถของวัดโพธิ์ทองครับอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาผมได้มาหนึ่งเหรียญครับได้มาหนึ่งเหรียญเอามาให้พี่น้องได้ชมกันครับเป็นเหรียญเก่าครับ เป็นเหรียญเก่าของหลวงพ่อคูณ ที่ เป็น ที่ระลึกงาน วางศิลาฤกษ์อุโบสถครับ วางศิลาฤกษ์อุโบสถ วัดโพธิ์ทองอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา ถือว่าเป็นพระที่สวยงามอีกองค์ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันเนาะครับเนาะ พี่น้องเห็นสัตว์บ่ครับ วางศิลาฤกษ์พระอุโบสถวัดโพธิ์ทอง ได้มาหนึ่งเหรียญครับได้มาหนึ่งเหรียญก็มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ ศึกษากันเนาะครับเนาะเบิ่งนำกันครับเป็นเหรียญรูปไข่ เป็นเหรียญรูปไข่ ถือว่าเป็นเหรียญรูปไข่ก็ที่สวยสวยงามอีกอีกแบบ ของหลวงพ่อครับ เป็นเหรียญที่สวยงาม อันนี้เหรียญนี้คือสภาพอยู่ในหิ้งครับสภาพอยู่ในหิ้งมันก็จะมีรอยตะไคร่เนาะครับเนาะเป็นรอยตะไคร่ติด ทั่วองค์ครับผมบ่ได้ล้างเลยครับผมไม่ได้ล้าง เหรียญนี้มีคน จองแล้วครับมีคนเอาแล้วก็เลยมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันครับ เอามาลงไว้ให้ดู เป็นเหรียญที่สร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่ สิบสอง เป็นเหรียญหันข้างนะครับเนาะเป็นเหรียญเหรียญหันข้างของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงาม อีก องค์อีกรุ่นอีกเหรียญของหลวงพ่อครับ หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธเทพเจ้าแห่งด่านขุนทดเดี๋ยวผมจะลองเอากล่องซองให้พี่น้องเบิ่งครับนี่โอ้นี่ครับมันจะรอยตะไคร่ครับ รอยตะ ตะไคร้นี่หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนี่หน้าตาของหลวงพ่อนะครับเนาะ ไล่ผม ก็เป็นพระที่สวยงามอีกองค์ครับเป็นพระที่สวยงามอีกองค์เอามาให้ชมกัน ศึกษานำกันเนาะครับเนาะส่วนด้านหลังครับด้านหลังนี่ครับ นี่งาน วางศิลาฤกษ์ พระอุโบสถวัดโพธิ์ทอง พี่น้องเห็นสัตว์บ่เนาะครับ วัดโพธิ์ทองครับ อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา สวยงามครับเอามาให้พี่น้องได้ดูด้วยกันผมผมก็ผมก็ได้พระมาหลายอยู่ครับได้พระมาหลายอยู่ครับแต่บ่ทันได้มีเวลาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะ มีมื้อนี้มีโอกาสก็ได้มานั่งเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับเป็นคลิป สั้นๆเนาะครับเนาะสมกับผมก็ได้พระมามาเยอะแยะเลยครับว่า นี่มีแต่พระครับเต็มเลยครับ ยังไม่มีเวลาเอาลงให้ชมครับหลวงพ่อคูณก็ได้มาอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งเหรียญนี้ก็เนาะครับเหรียญนี้จะส่งให้เจ้าของคนใหม่แล้ว ส่งให้เจ้าของคนใหม่ล่ะครับผมก็เลยเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับศึกษานำกันครับเพราะว่าต่อจากนี้ไปก็เปลี่ยนมือแล้วครับองค์นี้เปลี่ยนมือแล้วองค์นี้เปลี่ยนมือแล้วไปหาเจ้าของคนใหม่แล้ว คนเจ้าของคนใหม่เขาติดตามทาง Facebook เนาะครับเนาะ ติดตามทาง Facebook เขาก็ได้ติดต่อขอรับไปบูชาต่อ เขาขอรับไปบูชาต่อผมก็ให้เขาไปแล้วครับมื้อนี้ก็เลยเอามาลง YouTube ให้ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับแล้วก็ลง YouTube ไว้ถ้า ไว้ ไว้ดูภายหลังนะครับเนาะไว้ดูภายหลัง ว่าพระรุ่นนี้ครับผมก็เคยได้มาเคยได้ผ่านมือครับแต่ตอนนี้ก็ผ่านมือแล้วก็ผ่านไป ผ่านไปหาเจ้าของคนใหม่ครับ เพิ่นนิมนต์ ไปบูชาแล้ว ก็ขอให้ผู้ที่บูชาจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะ หลวงพ่อคูณปกปักรักษาคุ้มครอง รักสมรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยดีนักแลครับ เมตตาสูงครับ หลวงพ่อคูณเพิ่นก็ได้ละสังขารแล้วครับ เหลือแต่วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณนี่แหละครับ ที่จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นที่ระลึกถึงองค์หลวงพ่อครับ ถึงคุณงามความดีของหลวงพ่อ ศรัทธาในองค์หลวงพ่อก็เก็บสะสมบูชาได้ครับ เก็บสะสมบูชาได้ พระหลวงพ่อคูณก็มีมากมายหลายรุ่นนะครับ ออกจังหวัดนั้นออกจังหวัดนี้ ออกวัดนั้นออกวัดนี้แล้วแต่วาระต่างๆครับล้วนแล้วพระของหลวงพ่อคูณ ที่ไปสร้างวัดนั้นวัดนี้ล้วนแล้วแต่ขออนุญาตจากหลวงพ่อคูณทั้งนั้นแหละแล้วก็มีมวลสารของหลวงพ่อคูณปลุกเสกให้อย่างดีครับ ปลุกเสกให้อย่างดีมีคนถามว่า พระรุ่นนี้หลวงพ่อคูณได้ปลุกเสกไหมพระรุ่นนั้นหลวงพ่อคูณได้ปลุกเสกไหม ได้ปลุกเสกครับ ได้ปลุกเสกมวลสาร แล้วก็ปลุกเสกตอนสร้างเสร็จครับ หลวงพ่อเพิ่นอธิษฐานจิตปลุกเสกให้ ทุกรุ่นครับ ตามที่ผมได้ฟังมา ว่า พระที่ไปสร้าง จังหวัดนั้นจังหวัดนี้วัดนั้นวัดนี้ครับ หลวงพ่อคูณปลุกเสกให้ทุกรุ่นหนึ่งคือปลุกเสกมวลสารปลุกเสกวัตถุมวลสารต่างๆ แล้วก็ปลุกเสกตอน เฮ็ดเหรียญแล้วครับ ไผมีก็ศรัทธาเด้อครับ เด้อศรัทธาก็เก็บไผ มี ศรัทธาในองค์หลวงพ่อก็เก็บสะสมบูชาได้ครับ หลวงพ่อคูณ เพิ่นปลุกเสกให้ทุกรุ่นครับบ่ว่าแต่ออกวัดใดครับ ปลุกเสกให้ทุกรุ่น ศรัทธาในองค์หลวงพ่อคูณก็เก็บสะสมบูชาได้ สำหรับมื้อนี้กับผมก็สิขอยุติวิดีโอแค่นี้เนาะครับเนาะไว้พ้อกันวิดีโอหน้าครับว่าผมสิเอาพระรุ่นใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันครับ พระก็มีมากมายหลายรุ่นครับ ยังไม่มีเวลาเอามาลงให้ชมนี่ครับมีพระเต็มเลยครับ เยอะแยะเลยมีแต่พระ ยังไม่ได้เก็บยังไม่ ยังไม่มีเวลาลงให้ดู มื้อนี้ผมก็สิขอยุติวิดีโอแค่นี้ครับ ผมขอบารมีองค์หลวงพ่อคูณ จงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามผมที่เบิ่งวิดีโอนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบพานแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนองทองไหลมา ถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลกันสุผู้สุคนครับ สำหรับมื้อนี้ไปละครับผมขอฝากเบิ่งฝากแยงฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันนะเด้อครับ ช่องเล็กๆน้อยๆครับนาคราชสายมงคล มีวัตถุมงคลให้ดูให้ชมสำหรับมื้อนี้นาคราชสายมงคลนาคราชเมืองสุรินทร์ไปละครับผมไว้พบเจอกันวิดีโอหน้าเนาะครับเนาะสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ